โอเค
ทำไมชัยโป
ค่ะ
ถึงไม่ใส่เสื้อผ้าฮะ
แม่บ้านจะชอบค่ะ
โปรกโปรกโปรกโขกโปรกโปรกโปร่กโปรกโปรกโปร
ใช น่ารักมากคุณฉีกซอง
เริ่มเลย
เติมกะทิ เติมวัตถุดิบคือไชโป๊แว่นโดยที่คุณไม่ต้องล้างน้ำนะคะ
สนับสนุนโดย ททท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Taste Travel Thailand เรื่องกิน เรื่องเที่ยว เรื่องเดียวกัน ในครั้งนี้บุ๊คโก๊ะ มะตูม และแอร์เดินทางมาตามหาอาหารท้องถิ่นประจำชุมชน ที่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เมื่อมาถึงถิ่นตลาดเก่าโพธาราม ก็อยากเชิญชวนคุณผู้ชม แวะไปสักการะพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองโพธาราม และรอยพระพุทธบาทจำลอง ที่วัดโพธาราม สถานที่ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวชุมชนที่นี่กันด้วยนะครับ เมื่ออิ่มบุญกันแล้ว ถึงเวลาติดตามบุ๊คโกะ มะตูม และแอร์ออกตามหาอาหารท้องถิ่นประจำชุมชนต่อไปได้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเมนูต่อไปจะเป็นอะไรครับเนี่ย
อ่าอย่าใจเย็นใจเย็น
อะไรแม่
อย่าเพิ่งรีบร้อน เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะเอาไปกินกี่ห่อก็ได้เลย
ไม่จะซื้อของฝาก
ไชโป๊หวานตาแม่บุญส่งของดีจังหวัดราชบุรี
อ้าวก็นี่ไงก็ต้องซื้อของฝากไง
ก็อย่าพึ่งสิ
เอ้าทำไมอ่ะ
ต้องไปทำความรู้จงรู้จักเขาก่อนสิก่อนที่จะไปซื้อของเผื่อได้ส่งลงส่วนลด
มีคนละครึ่งไหมคะ
โอ้
เข้าเลยได้ไหม
เนี่ยพี่หวัดดีจ้า
อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้ามาเล
ช็อตทำไม
ยนะคะ อันนี้
เล่นช็อตทำไม
ลูกสาวเจ้าของร้านนะแม่บุญส่งนั่นก็คือพี่
ค่ะ ต่อค่ะ
พี่ต่อของฝากขึ้นชื่อเนี่ย
ค่ะ
ปกติแล้วราชบุรีเนี่ยนอกจากโอ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
เออ
ไชโป๊หวานก็ถือว่าสำคัญเหรอ
อืม
โอเค
ทำไมชัยโป
ค่ะ
ถึงไม่ใส่เสื้อผ้าฮะ
เดี๋ยวค่ะมันน่าจะโป๊นะคะ
ขอโทษค่ะ เอ
อ่า
อ
รอด
ไชโป๊คืออาหาร
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ทำไมต้องมาซื้อราชบุรี
สรุป เออ
จริงๆแล้วเมื่อก่อนนะคะพื้นที่ตรงเนี้ยเหมาะสำหรับปลูกหัวไชเท้าที่จะเอามาเป็นวัตถุดิบในการทำไชโป๊ที่เนี่ยก็เลยเป็นแหล่งผลิตไชโป๊ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
อืม มาดูแต่ละอันดีกว่าให้อธิบายเลยว่าไชโป๊แต่ละแบบแต่ละอย่างอ่ะอ่ะมามาแอร์
ค่ะอ่าได้เลยค่ะ
อันนี้
อ่
ถือ
คืออะไร
า
อย่างแรกที่มือบุโกะก่อนเลย
ค่ะ
เรียกว่าไชโป๊อะไร
ไชโป๊เราเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าแบบ
ครับ
พวกนี้คือจะเป็นที่แปรรูปเพื่อเหมาะกับการประกอบอาหารแต่ละชนิดค่ะ
นี่ไงห้าแบบพอดีเลย
ใช่
นี่ไง
<laughs> ใช่ค่ะ
แบบแรกคือ
แบบแรกชนิดเป็นสับละเอียดค่ะ
จับไม่เหมือนกันเนาะ
สับละเอียด
ถ้าเหมาะไปทำกับไส้สาคูผัดไทยอะไรอย่างเงี้ย
ขนมสาคูไส้หม
อ่าเออจริ
ค่ะใช่
ู
งด้วยอ่
แล้ว
สาคูกุ้งอ่ะแบบ
ะ
ใช่แล้ว
นี้
ตัวนี้จะเป็นเราจะเรียกว่าชนิดชิ้นค่ะส่วนใหญ่อันนี้จะเป็นผู้สูงอายุชอบเอาไปทานกับข้าวต้มเลย
อืม ไปยำไปอะไรอย่างงี้ได้
ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวยำจะแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะคือเป็นสี่เหลี่ยม
เป็นเต่าเต่า
สี่เหลี่ยม
ลูกเต๋าใช่ค่ะก็คือตัวนี้จะเหมาะสำหรับการทำไชโป๊ยำตัวนี้แบบแว่นก็จะเป็นเอาไปทำเป็นไชโป๊ต้มกะทิ
ไป
อ่า
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปออกจากหัวไชเท้าแล้ว
ชิม
ได้แม่
ไปกันเลยจ้ะแม่
ได้ค่ะ
ถึงเวลาที่เราจะต้องมาทำเขาเรียกว่าหัวไชโปต้มกะทิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่เคยกินอ่ะ
แม่แม่หวัดดีจ้ะอุ้ยแม่มายังไงอะเมื่อกี้ยังอยู่กับพี่
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ต่ออยู่เลย
เห
แม่
อะ
รอ เหรอแม่เพิ่งโผล่มาเมื่อกี้
พรแม่พร
แม่ชื่อแม่
นี่เอง
เออ
พร
เออ
แม่พรวิธีการทำสูตรเด็ดเคล็ดลับมันอยู่ตรงไหนจ๊ะ
ใช่ สูตรเด็ดเคล็ดลับก็อยู่ที่ไชโป๊ของเราค่ะ ต้มกะทิเนี่ยจะเป็นไชโป๊แว่นนะคะ
จ้ะ
คุณฉีกซอง เติมกะทิ เติมวัตถุดิบคือไชโป๊แว่นโดยที่คุณไม่ต้องล้างน้ำนะคะ สิ่งที่จะชูรสอีกอย่างก็คือ
หอมเหรอ
หอมค่ะ หอมซอย
อืม
แม่บ้านบางคนไม่ชอบซอยชอบทุบก็ได้ค่ะ แม่บ้านจะชอบค่ะ
โปรกโปรกโปรกโขกโปรกโปรกโปร่กโปรกโปรกโปร
ใช น่ารักมาก
เริ่มเลย
น่ารักมาก
แม่
อ่ะแม่นี่
จ๋า
หนูอยากรู้ว่ามันเป็นขนมโบราณใช่ไหม
อันเนี้ยมันเป็นกึ่งขนมกึ่งกับข้าวค่ะ
เอาเหรอกินกับข้าวก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ตัวนี้ต้องทานกับข้าวนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่สอนหนูหน่อยใส่เลยใช่ไหมแม่
ใส่เลยค่ะ ใส่หมดเลย
โอ้โห
หมดเลยเหรอ
ได้เลย หมดเลยค่ะ
นี่ผลงานของพวกเราภูมิใจจัง้เลยอะ
โอ ดีแล้วที่ทำกับข้าวเป็นเผื่อวันหนึ่งออกเรือน
อืม
อ่า
เนี่ยจะได้เอาไปทำให้แสบสามีกิน
ไม่แน่เน
อืม
ใช่แล้วค่ะ
อะมัดผู้ชายมัดใจผู้ชายด้วยเสน่ห์ปลายจ่วัก
แม
ใช่ค่ะ
ทำเสร็จแล้วขอลองชิมหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ ชิมได้เลยค่ะ
อ่ะ
คุณผู้ชมขออนุญาตนะ
ถอดแมสเนาะ
ถอดแมสหน่อยนะคะ
ต้องตอบแมสนิดนึง
เชโปร้านแม่มันนัวดีนะมันกรอบอ่ะ
ใช่ค่ะ
ทำกับอะไรก็อร่อย
รู้เลยว่าหมักดีแบบว่าดองดีอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะเราดองน้ำตาลล้วนๆค่ะ
เฮ้ย
อืม
อืม
เป็นไง
ยำอร่อยอ่ะ
ยำอร่อยมาก
อีกหนึ่งอย่างคือไชโป๊สับ สามารถเอามาทำเป็นขนมได้นะคะ
อุ้ย
หรอ
ไชโป๊เราเนี่ยสามารถทำขนมได้ค่ะ ในนี้มันจะมีส่วนผสมของไชโป๊
ถั่ว
แล้วก็ถั่วใช่ค่ะ
ชิมซิชิมซิแม่หนูถามอีกอย่างหนึ่งเปิดมากี่ปีแล้วแม่
ห้าสิบกว่าปีแล้วค่ะ
อืม
โอ้โห
ถ้าต้องการจะซื้อแล้วไปเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้ค่ะ
มีด้วยเหรอ
มีค่ะ
เลิศ
เพราะว่าสามารถเข้ามาในโรงงาน อันนี้คือตัวโรงงานของเรานะคะ ถ้าจะ มาซื้อในโรงงานก็สามารถติดต่อได้
ที่ไหนแม่
เก้าสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลเจ็ดเสมียน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี จะอยู่ในละแวกของชุมชนวังลึก
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สาม เก้า เจ็ด ศูนย์ สาม แปด
อืม
ไชโป๊หวานตามแม่บุญส่งเนี่ย เราสามารถเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชน ได้มีงานทำ
อืม
อย่ากินเปล่าๆปรี้ๆ
ยังไงเธอ
ไปซื้อไปอุดหนุนเขาด้วยเดี๋ยวจะพาไปซื้อ
เฮ้ยรับคนละครึ่งไหมอ่ะ
รับ
รับค่ะ
อืมแม่
อีกแล้ว
จ๋า
เลิศ
นโยบายรัฐดีจริงๆ
เฮ้ยยังไม่อิ่มเลยไปแล้วเหรอ
ไปซื้อของฝากก่อนเดี๋ยวมากินต่อ
อ่า
โอเค
ขอบอกว่าอิ่มอร่อยกันทั่วหน้าจริงๆเลยนะครับสำหรับเมนูอาหารที่ทำมาจากไชโปแม่บุญส่ง ชุมชนวังลึก จังหวัดราชบุรี แถมยังแปรรูปเป็นรูปแบบต่างๆ สะดวกในการเอาไปทำอาหารต่อมากๆเลยครับ